หาแล้ว
โอ้ยแน่นอนครับปลาตายก็เฮ็ดไว้เลยครับผม ต้องยาก ดูว่านะ อ๋อใส่ไงหรือวะ หนึ่งสอง สามสี่ห้าหกตัว
เจ็ด
ไป
เจ็ดเขาค่อยหาเนาะ อานนท์ตัวหนึ่ง DR1
สวัสดี FC ทุกท่านครับผม จะเจอกับผมอีกแล้วครับช่องบ่าวรันไทบ้านครับผม วันนี้ นารันที่ออกมาหาอยู่หากินให้เราครับผมออกมาตีปลาช่อนนะครับเนาะ ตีเหยื่อปลอมโอเค เดี๋ยวไปลุ้นไปเบิ้งด้วยกันครับผมตามทีมงานมาแล้วครับผมนาสันกับไป นาสุทินมาแล้วครับผมบ่รู้ว่า ได้ยักแต้มแล้วครับผม นะครับหมายกัดเลาะไปเรื่อยๆครับผมเดี๋ยวไปลุ้นด้วยกันครับผม นะครับหมายคลองนะครับผมหมายคลองเดี๋ยวพานทองชลบุรีครับผมโอเคไป เดี๋ยวไปลุ้นด้วยกันครับผม จะมีเตรียมบ่มื้อนี้หน่อยหลายปานใดไป ซื้อมาฝากสีใดนี่
สีเขียว
สีเขียวโอเคครับผม
มันจะได้เข้าครับวันนี้ จะได้เข้ากับสุด
เข้ากับสูตรติ
เออ
นี่ดิ เดี๋ยวไปตีปลาท่านได้เตรียมอยู่อ๋อ โอเคครับผม ขอบคุณครับ เดี๋ยวไปหาเตรียมก่อนครับผม
เห็นเจ้าใส่บ่งามที่นี่
<laughs> งามอยู่ หาหม่องลงก่อนบ่ได้วะ อู้ <laughs> หยังอีก
ว่าแม่นมันกันหาเอ้
มันบ่เป็นสั้นเด้นี่สั้นๆเขามีห้อยเขาลงแล้ว
ย
<laughs>
โอ้
หยังครับ
ว่าแม่นมันอันนี้ ว่าแม่นมันเป็นอันนี้สำคัญ
<laughs> กัดไม่โดนครับผม กัดไม่โดน กัดเลยครับผม อยู่ครับผม โดน โดนเข้าให้แล้ว นี่ครับ กบยางบีเอากัน โอเคครับผมแต้มแรก ฝากผลงานไว้ด้วยครับผม กบยางบีเอากัน หมายคลองน้ำลงครับผม โอเค เหลืออยู่สองสามไม้ เหลืออยู่สองสามไม้นี่ครับผม กบยางบีอาวัน ฝากผลงานไว้ด้วยครับผม กบยางบีอาวัน หวานเจี๊ยบ โอเค หมายน้ำแห้งครับผม
ครับ มาดูหมายนี้ครับ นี่ ใช้ BR1 ครับ ของนารัน บ่าวรันไทบ้าน ชมนะครับ ก็จะมีแต้มไหม หมายสวยๆ อย่างนี้ อยู่แล้วครับ อยู่แล้วครับ สวยๆอยู่นะ อย่าหลุดนะ BR1 เต็มสองขอเลยครับ เจ้า ไม้ก็เป็นไม้นี้นะครับผม ถ่ายรูปครับ BR1 ดูต่อครับ ฝั่งนี้บ้าง อยู่วะ อยู่อีกแล้วพี่น้อง ไม้เดียวเลย อย่าหลุดนะ BR1 เต็มปากพี่น้อง ไม้เดียวเลย BR1 เต็มปาก ใจสวยเลยครับ เดี๋ยว ตายที่ผม อยู่แล้วครับพี่น้อง หมายเดียวเลยครับพี่น้อง B1 ทำงานอีกแล้วครับพี่น้อง B1 B1
Okay.
B1 ครับผม
เข้าไปได้ไง นู่นนะ โอ้ เขาไอ้โง่ นก นี่ตัวหนึ่งตายอยู่นี่ นู่น วิ่งไปแล้ว โอ้ เข้าไปได้ไง ไม่กล้าเอาออกครับผม มันเป็นไอ้โง่เขา เดี๋ยวเขาหาว่าเรามาทำอะไรของเขา ให้เจ้าของเขามาเอาดีกว่าครับผม โอเคครับ มาตรฐาน <laughs>
สี่ห้าแล้ว
โอ้ย แน่นอนครับ ปลาตายก็เฮ็ดไว้เลยครับผม ต้องยาก นี่ดูว่านะ โอ้ ใส่ใหญ่เลยวะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกตัว
เจ็ด ไป เจ็ด มันค่อยๆ หาเนาะ อันนั้นตัวหนึ่ง บางคนได้ตัวหนึ่งอยู่ในถัง
เจ้า เจ้า ชำแหละเลยครับผม <laughs> โอเคครับผม ไป กลับกันครับผม